สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆกลับมาที่จังหวัดนนทบุรีครับ นะครับ มาที่วัดปากน้ำอีกรอบครับพอดีผมไปได้พระสมเด็จวัดปากน้ำมานะครับ ก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีรุ่นนี้ก็ลองมาเปรียบเทียบกับองค์นี้ดูนะครับ ก็ครั้งก่อนก็เคย เสนอไปเป็นพระเหรียญครับ วันนี้เป็นพระเนื้อผงครับ เอาใจท่านเพื่อนๆท่านที่ชอบพระเนื้อผงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้า เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อเก๋นะครับ วัดปากน้ำปี 2518 ครับนะครับ ขนาดความกว้างเนี่ย เฉลี่ยความกว้างก็ประมาณ 2.7 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวนี่นะครับก็ประมาณ 4 เซนนะครับ ความหนาก็ประมาณ 0.5 เซนครับ ครึ่งเซนนะครับ นี่นะครับความหนานะครับ ครับเพื่อนๆมองด้านหน้าเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกนะครับ ว่าเอ๊ะใช่เหรอครับว่าเป็นพระของหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำนะครับ หรือว่าเป็นพระที่อื่นหรือที่อื่นหรือที่ไหนยังไงนะครับ จุดสังเกตง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆพลิกไปที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีอักขระเขียนไว้ชัดเจนครับเพื่อนๆนะครับ อักษรตัวอักษรเขียนไว้นะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ5 แถวครับ ก็ไล่มาว่าสมเด็จนะครับ หลวงพ่อนะครับ เก๋ วัดปากน้ำนนทบุรีครับเพื่อนๆหนีไม่ออกเลยครับ มีระบุไว้ชัดเจนตัวหนังสือใหญ่คมชัดนะครับ ใหญ่คมชัดนะครับ ใหญ่คมชัดเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จรุ่นแรกของท่านนะฮะจัดสร้างเมื่อปี 2518 ครับเพื่อนๆรุ่นสร้างศาลาการประเรียนนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็ รายละเอียดขององค์นี้นะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆลองดูตามนะครับ ครับก็เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ เอาแบบถอดแบบ มาจากสมเด็จของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับแต่ว่าขนาดนี้จะค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ฐาน3ชั้นนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ พิมพ์ใหญ่ฐาน3ชั้นนะครับ ลักษณะเป็นพิมพ์ใหญ่แบบอกวีนะครับ ซึ่งอกวีก็คือว่า ตรงไหล่จะผายนะครับเนี่ยไหล่จะผายออกซ้ายขวานะครับ นี่นะครับไหล่ผายออกซ้ายขวา แล้วก็ลู่ลงมาที่เอวนะครับ เอวจะคอดเล็กนะครับ นี่ครับทรงก็หน้าตาเป็นแบบอกวีครับเพื่อนๆ สังเกตด้านนี้นะครับ พื้นที่ตรงที่เป็นหลุมนะครับ จะกว้างกว่าด้านนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตรงที่ไหล่นะครับ เส้นวงแขนจะเล็กนะครับ ตรงนี้นะสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ เล็กเล็กตลอดยาวเล็กเลยเล็กเลยนะครับ แล้วก็มาเล็ก คอดลงมาข้างล่างนะนี่ก็เล็กนะฮะแถวนี้นะครับตรงนี้ก็ตรงข้อศอกนี้ก็เล็กนะครับ นี่นะครับจุดสังเกตอีกตัวนึงก็มีเส้นผ้านะครับ วิ่งมาจากใต้ข้อศอกนะครับ วิ่งมา จรดที่ปลายหัวเข่านะครับเส้นเล็กๆนี่นะครับผมเส้นเล็กๆนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ มิติพระนะครับฐานก็เป็นแบบฐาน3ชั้นนะครับฐานจะไม่ค่อยใหญ่นะครับเรียวๆนะครับไม่ค่อยใหญ่นะครับฐานไม่ค่อยใหญ่เรียวไม่ค่อยใหญ่นะครับนี่ครับ ฐานเป็นแบบฐาน3ชั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตรงศีรษะเนี่ย ศีรษะใกล้ ใกล้มันจะคล้ายๆเป็นแบบ ข้าวหลามตัดนะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะคล้ายๆข้าวหลามตัดนะครับใต้ตรงบริเวณลำเส้นคอนะครับ เส้นคอนี่จะมีเป็นเส้นเล็กๆครับคอดมาเส้นคอดเล็กๆนะครับนี่ครับ จาก ศีรษะท่านนะครับเนี่ยมาเชื่อมต่อกับตรงหน้าอกนะครับเส้นเล็กๆครับเพื่อนๆ นี่นะครับแล้วก็เส้นพระศกนะครับ จะเป็นเส้นแบบคอดเหมือนกันนะครับ เนี่ยจากตรงศีรษะนะลู่แหลมไปที่ปลายนะครับเนี่ยลู่แหลมไปที่ปลายแล้วก็ไปชนเส้นครอบแก้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ องค์พระตลอดถ้าโดยรวมแล้วก็จะเห็นว่าเส้นจะเล็กๆตลอดเลยนะครับเส้นครอบแก้วก็เล็กนะครับเพื่อนๆนี่นะครับครอบแก้วเล็กนะครับ เล็กหมดเลยนะครับเล็กทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็เส้นครอบแก้วนี่ จะลู่จากด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะใหญ่นะครับก็ลู่ขึ้นมา ไปชนกันตรงบริเวณนี้ครับลู่เข้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับส่วนตรงฝั่งด้านซ้ายนี่จะลู่เยอะกว่าหน่อยนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเยอะกว่าฝั่งนี้นะครับ จะเห็นจะสังเกตออกได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จุดสังเกตตัวหนึ่งก็คือ ด้านล่างนี้นะครับเส้นครอบแก้วตรงบริเวณนี้อยู่ต่ำกว่าบริเวณนี้ครับนะครับเนื้อพัดตรงนี้จะเยอะกว่าด้านนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เส้นฐานชั้นล่างก็เหมือนกันนะครับก็จะ เอียงเหมือนกันนะครับเอียงไปตามเส้นครอบแก้วนะครับส่วนเส้นฐานชั้นที่2ที่3นี่จะเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ รายละเอียดด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นตัวหนังสือครับตัวหนังสือนี่ ต้องละเอียดตัวหนังสือ ต้องเป็นตัวหนังสือลายอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับต้องมาเป็นลายอย่างนี้เลยให้ตรงกันนะครับ อย่างคำว่าเก๋เพื่อนๆสังเกตคำว่าเก๋นะครับตัวไม้จัตวานะครับปลายก็จะ บิด สะบัดนิดๆนะครับสะบัดขึ้นสะบัดลงนิดๆนะครับปลายไอตัวเก๋เนี่ยครับตัวจัตวานะครับปลายมันนะครับปลายรอบนอกนะครับจะสะบัดนิดๆนะครับตัวหนังสือนี่ ตรงส่วนที่ลึกสุดนี่จะคมนะครับจะคมด้านนอกก็จะกว้างนะครับเป็นลักษณะแบบ คล้ายๆลิ่มนะครับแบบสามเหลี่ยมนะครับนี่นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ครับแล้วก็ตัวหนังสือนี่ค่อนข้างใหญ่ครับค่อนข้างใหญ่ นี่นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่คมชัดนะครับมองด้วยตาเปล่าก็ดูออกเลยครับค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็จัดวางตำแหน่งได้ค่อนข้างพอดีนะอยู่ตรงกลางนะครับขอบบนกับขอบล่างนะครับแทบจะชิดกับตัวขอบองค์พระแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเนื้อพระโซนจะออกขาวอมเทานะครับอมเทาออกเหลืองๆนิดๆครับ นี่นะครับ แล้วก็บางจุดจะเห็นเป็นแบบเนื้อเป็นแบบเหนอะๆครับเพื่อนๆเนื้อเหนอะๆก็คือเป็นริ้วๆขึ้นนิดๆครับ นี่ครับเนื้อเป็นแบบเหนอะๆริ้วๆขึ้นมานิดๆครับ ครับนี่นะครับเนื้อจะริ้วๆนิดๆครับเพื่อนๆเป็นริ้วๆริ้วๆขึ้นมานะครับริ้วๆริ้วๆขึ้นมานิดๆครับ บางจุดก็จะเห็นลักษณะของเนื้อมีการหดแยกตัวนะครับแยกตัวเห็นเนื้อพระนะครับ ซึ่งก็จะเห็นเม็ดมวลสารสีขาวนะครับใหญ่ๆเป็นก้อนๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีเม็ดมวลสารสีดำเล็กๆบ้างนะครับปะปลายให้เห็นนะครับนี่ครับ นี่ครับ ฝั่งส่วนใหญ่ผมเจอหลายๆองค์นะครับ ด้านเนี่ยฮะตรงขอบตรงแถวๆนี้นะครับ เจอบ่อยครับคือมันจะมีเส้นแยกตัวครับนี่ครับเส้นแยกตัวอย่างนี้ครับไม่เจอฝั่งนี้ก็บางทีก็เจอฝั่งนี้ครับ นะบางองค์นะครับบางองค์ก็ไม่เจอนะครับนี่นะครับ ครับ ลักษณะมวลสารนี่สังเกตได้อีกทีก็คือไปดูที่ด้านข้างนะครับจะเห็นเม็ดมวลสารนะครับด้านข้างขององค์พระ แล้วพระพิมพ์นี้ก็มีบล็อกเฉพาะด้านหน้ากับด้านหลังนะครับส่วนด้านข้างเป็นการตัดมือนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆตัดมือครับ ตัดมือ ลักษณะการตัดนี่นึกถึงเหรียญเลยครับการตัดเหรียญนะครับก็ พระรุ่นนี้น่าจะจับจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับเพราะว่าจะได้เห็นตัวองค์พระว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เจอก็คือตัวองค์พระจะอยู่ได้กึ่งกลางพอดีนะครับของตัวตัดนะครับให้สังเกต ลักษณะการตัดนะเพื่อนๆนึกถึงพวกเหรียญเลยนะครับเหมือนผมก็คือเหรียญเนี่ยมันจะมีรอยคมนะครับความคมของตัวตัดนะครับและด้านล่างส่วนใหญ่ก็จะฉีกขาดเนี่ยครับคล้ายๆกันเลยครับด้านบนนี่จะคมๆครับมีเส้นคมๆนะครับของตัวของการตัดนะครับส่วนด้านล่างก็มีเนื้อฉีกขาดริ้วๆริ้วๆนะครับฉีก แยกออกมาเป็นริ้วๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับนี่แหละครับแล้วก็เห็นอีกจุดหนึ่งจะมีเจอบ่อยครับเป็นคราบสีออกเหลืองออกน้ำตาลนะครับเข้าใจว่านี่เป็นสีผึ้งรักษาเนื้อพระนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับพระบางองค์ผมเคยเจอมีคราบขาวๆเป็นคราบแป้งติดที่ตัวองค์พระด้วยนะครับ บางองค์นะครับ นี่ครับลักษณะเป็น ออกสีเนี่ยครับเป็นจุดๆเนี่ยครับเหลืองๆนะครับเหลืองๆเป็นจ้ำๆนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ การตัดนี่ตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ก็ พอการตัดมันการตัดมือเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัด มันบางทีก็มีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเอียงเอียงบ้างนะครับอย่างเส้นอย่างเนี้ยครับเส้นอย่างนี้ครับมันมีก็มีเป็นอย่างนี้ก็มีนะครับเบี้ยวเป็นอย่างนี้ก็มีนะครับบางองค์นะครับเพราะเป็นการตัดมือนะกะเอานะครับ แล้วส่วนใหญ่ที่เจอคือฝั่งด้านล่างจะกว้างนะด้านบนจะค่อนข้างแคบนะครับที่เจอครับ นะครับเพราะว่าซุ้มครอบแก้วมันลู่เข้านะครับเขาก็พยายามตัดให้มันดูสวยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ความหนาก็ประมาณ5 มิลนะครับเพื่อนๆนี่ฮะความหนา นี่ครับ นี่นะครับผมให้ดูมิตินะครับก็หลวงพ่อเก๋ท่านก็เป็นเกจิชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะฮะของจังหวัดนนทบุรีนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเลยครับ นะครับท่านอายุยืนมากๆครับร่วม105 ปีครับนะครับท่านบวชตั้งแต่ เป็นสามเณรนะครับมาเป็นพระภิกษุนะฮะครอง เป็นเพศบรรพชิตต่อตลอดชีวิตของท่านเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ท่านเป็นต้องบอกว่าเป็นเกจินะฮะที่เป็นเจ้าอาวาสที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะท่านดำรงตำแหน่งตั้งแต่ท่านยังหนุ่มนะอายุ29 พรรษานะครับแล้วก็มามรณภาพตอนที่ท่านอายุร่วม105 พรรษาครับนี่ครับ ก็ ตอนที่ท่านดำรงขันอยู่ก็ได้ช่วยพัฒนานะครับวัดปากน้ำให้เจริญรุ่งเรืองครับจากเดิมที่แทบจะเป็นวัดร้างอยู่แล้วนะครับแทบจะไม่มีพระอยู่แล้วก็พัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองมีอาคารสาธารณูปโภคอะไรต่างๆพัฒนาสมบูรณ์ เป็นวัดที่เจริญนะฮะ น่าอยู่นะครับน่าเข้าไป ทำบุญนะครับน่าเข้าไป พักผ่อน นะครับ แล้วก็ยังแถมยังได้สร้าง โรงเรียนวัดปากน้ำด้วยครับนี่ครับ นะครับแล้วก็ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับมีงานพิธีใดต่างๆก็มักจะเชิญท่านไปร่วมพิธีปลุกเสกเสมอเสมอครับท่านใดมีก็เก็บรักษากันไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมรายการใหม่ๆนะครับเป็นกำลังใจกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ